จากคลิปสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ ถ้าเราไปดูธาตุในตารางธาตุเราจะพบเลขที่ปรากฏอยู่แบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งไอ้เลขตรงนี้ครับคือเลขที่แสดงมวลอะตอมของธาตุนั้นแต่เลขนี้ครับจะอยู่ในหน่วยของ amu ซึ่งย่อมาจาก Atomic Mass Unit 1 Atomic Mass Unit คือ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยากหามวลของธาตุเราก็สามารถเอามวลอะตอมของธาตุไปคูณกับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 27 ก็จะได้มวลอะตอมในหน่วยของกิโลกรัมออกมา ซึ่งถ้าลองทำดูนะครับเราจะพบว่าตัวเลขที่ออกมานั้นจะน้อยมากๆ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันคือมวลของอะตอม 1 อะตอม ส่วนที่ไปที่มาของ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัมนั้น เป็นเลขที่นักวิทยาศาสตร์นะครับคำนวณมาจากการวัดมวลของคาร์บอนที่มีโปรตอนอยู่ 6 อนุภาค และนิวตรอนอีก 6 อนุภาค รวมกันเป็น 12 อนุภาค นักวิทยาศาสตร์วัดมวลอะตอมของคาร์บอนนี้ แล้วนำมาหาร 12 จะได้ค่าที่ออกมาคือ 1 amu การทำแบบนี้นะครับทำให้การศึกษาธาตุต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากครับ เพราะแทนที่เราจะใช้ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 27 ไปตลอดเนี่ยการนิยามหน่วยใหม่ขึ้นมาทำให้การคำนวณค่าต่างๆ ง่ายขึ้นเยอะมากครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลของการเกิดขึ้นของหน่วย amu นั่นเองครับ งั้นเพื่อความเข้าใจเรามาลองทำแบบฝึกหัดหามวลอะตอมของธาตุในตารางธาตุกันดูดีกว่านะครับ ผมจะให้เวลา 5 วิก่อนที่จะเฉลยนะครับ คราวนี้มาต่อกับส่วนที่ 2 ของคลิปนี้กันนะครับ นั่นก็คือมวลโมเลกุล แน่นอนครับว่าเมื่อมีธาตุแล้วก็ต้องมีสารประกอบ สารประกอบก็คือธาตุหลายๆธาตุอยู่ร่วมกันใน 1 โมเลกุลสำหรับวิธีการหามวลโมเลกุลนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจวิธีการหามวลอะตอม การหามวลโมเลกุลก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ เราก็แค่หามวลอะตอมทีละอะตอมทีละอะตอมทีละอะตอม แล้วก็เอามารวมกัน อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ มีไฮโดรเจน 2 อะตอม ซัลเฟอร์ 1 อะตอม และออกซิเจน 4 อะตอม มวลโมเลกุลที่ออกมาก็จะมีค่า 128 Atomic Mass Unit นั่นเองครับ